สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับเกม Garena Free Fire นะคะ พี่เฟิร์นนะคะ วันนี้นะคะ พี่ก็เห็นมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะคะ เป็นกิจกรรมใน Lucky Royale นะคะ กิจกรรมนี้เลยค่ะ ไอดอลสาวนักฮิวคาเพล่านะคะ ตัวคาเพล่านี่พี่รู้สึกว่าเขาจะเคยมาอยู่ในที่ให้เปิดฝาอีชิตันใช่ไหมคะ แต่พี่ไม่ได้เล่นนะคะ ตอนนั้นนะคะ พี่ไม่ได้ซื้อ วันนี้เราจะมาสุ่มดูนะคะ ว่าเราจะได้หรือเปล่านะคะ โดยพี่มีงบมาที่ 1,000 เพชรเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ได้คือไม่ได้เลยนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า 1,000 เพชรของเราเนี่ยจะได้ตัวคาเพล่ามาไหมคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะหมดเท่าไหร่นะคะ กดไปเลยค่ะ 30 เพชรแรก ยังนะคะ ยังไม่ออกค่ะ อีกทีหนึ่งค่ะ มาดูกันค่ะ จะออกไหมคะ ได้ลิงมานะคะ มาค่ะ เหลืออีก 122 เพชรนะ คาเพลล่าหน่อยเถอะ ยาวไปเลยค่ะ คาเพลล่า ก็คุ้มอยู่นะคะ ได้มาหลายตัวอยู่นะ แต่อยากได้คาเพลล่า อันสุดท้ายแล้วค่ะ Yes ในที่สุดเราก็ได้คาเพ ลิง หลัง มาค่ะ เรามาสุ่มกันต่อนะ พี่ไปเติมเพชรเพิ่มมาแล้วนะคะ เราจะเอาคาเพลล่านะคะ แต่ถ้าหมดนี้ไม่ได้พี่ก็จะไม่สุ่มต่อแล้วนะ 1 2 3 กดไปเลยค่ะ 30 ครั้งก่อนเถอะ มาค่ะ ยังค่ะ ยังนะคะ 300 เลยนะคะ มาไหมคะ มาไหมคะ คาเพลล่า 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 ไม่เอาแน่เลย โอ้ เกลือจัด มาค่ะ ดูสิคะ จะออกไหมคะ คาเพลล่าเถอะนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ยังอีก มาค่ะ ไปค่ะ ยาวไปเลยค่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เป็นไงกันบ้างคะกับการสุ่มตัวคาเพลล่าของพี่นะคะ ถ้าใครติดตามพี่ตั้งแต่คลิปสุ่มซองควงเนาะก็จะรู้นะคะว่าพี่เกลือตลอดอยู่แล้ว พี่หมดซองควงไปประมาณ 5,400 กว่าเพชรนะคะ อันนี้ก็เกลือคาเพลล่าไปอีกรอบนะคะ 1,000 เพชรยังไม่ได้นะคะ แต่ว่าถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มอยู่นะคะ เพราะเราได้ตัวละครมาหลายตัวอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเราได้ตัวอะไรมามั่งนะคะ อันนี้นะคะเราได้ตัวสเตฟานีนะคะ แล้วเราก็ได้ชุดเซตของหงอคงมาด้วยนะคะ ได้ทั้งตัวแล้วก็ชุดเลยนะ แล้วก็อันโตนิโอด้วยนะคะ เราก็ได้ชุดเซตเหมือนกันนะ ถามว่าคุ้มไหม พี่ว่าคุ้มอยู่นะคะ เพราะถ้าเราเอาเงินไปซื้อชุดเซตของเขาเลยอะ่ะ มันน่าจะแพงกว่า1,000เพชรอยู่แล้ว 3 ตัวนะคะ แต่ว่าพี่ก็มันยังไม่ใช่ตัวที่พี่อยากได้นะคะ พี่อยากได้คาเพลล่า แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวยังไงพี่คิดว่า GM น่าจะเอามาขายในร้านค้าอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปรอซื้อตอนนั้นดีกว่าเนาะ ค่ะ ยังไงก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปนี้มานะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามไว้ให้พี่นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ดูคลิปพี่ได้ต่อเนื่องนะคะ เวลาพี่ลงคลิปใหม่ก็จะมีเด้งขึ้นมานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่มีกิจกรรมใหม่อยู่นะคะ ถ้ามีคนติดตามพี่ถึง 1,500 คนเมื่อไหร่ พี่จะมาแจกเพชรนะคะ จะมีกิจกรรมมาให้ทุกคนเล่นกันนะ ค่ะ ยังไงวันนี้พี่ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ